วันนี้ก็มาทดสอบ ตัว 838 นะครับผม วันนี้ลูกค้า มาเองนะครับ ลูกค้าอยู่ที่พระราม 2นะครับ ลูกค้าคนนี้เขาได้ซื้อมาประมาณ 2-3 วันนะครับ ก็ลองเปิดดู เปิดแล้วก็เสียงนะครับ เสียงมันก็ได้ประมาณหนึ่งนะครับ ตัวนี้ แอมตัวนี้นะครับ ภาคแอมนะครับ ดอกที่เหมาะสมนะครับ ตั้งแต่ 4 นิ้วจนถึง 6 นิ้วนะครับ 6 นิ้ว อันนี้ผมเปิด 6 นิ้วอยู่นะครับ 6 นิ้วเนี่ยมันก็ได้นะครับ แต่เสียงมันจะได้ระดับหนึ่ง คือไม่ดังมาก ถ้าเปิดในห้องเนี่ย ห้องเล็กๆเนี่ยเหมาะสมอยู่ครับ นะครับ แต่ ลูกค้าคนนี้นะครับ ก็ให้ผมเปลี่ยน ชุดขยายแล้วก็แต่งซับใหม่ แล้วก็แต่งปีโทนใหม่นะครับ โทนกลางแหลมใหม่นะครับ ก็คือ อันนี้ volume master ครับ อันนี้ sub อันนี้แหลม ทีนี้ ไอตัวนี้นะครับ เวลาเราเร่งมันจะมี sub ปนนะครับ มันจะมี sub ปนนะครับ แต่ทีนี้ผมจะแต่งให้เป็นกลางนะครับ อันนี้เป็นแหลม เวลาเรา เปิดมามันจะออก อันนี้โทนแหลมนะครับ โทนแหลม อันนี้ก็จะแต่งเป็นโทนกลางนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น sub ไปเลยนะครับ ก็คือเรามี sub แยกอยู่แล้ว อะไรประมาณนี้นะครับผม วันนี้ก็มารีวิวคร่าวๆดูนะครับ สำหรับเดิมๆนะครับผม ที่เหมาะสมกับดอก ตั้งแต่ 4 นิ้วจนถึง 6 นิ้วนะครับ